กลัวไม่อิน ทำไมไม่เอาหน้าไทย รวม ห้า ดาราลูกครึ่งที่เล่นละครพีเรียด ทำเอาลบคำสบประมาท ทำไมเอาดาราหน้าไทยๆมาแสดงบ้างล่ะ แต่ก็มีนักแสดงหญิงลูกครึ่งหลายคนที่ลบคำสบประมาทนั้นได้ หนึ่ง เบลล่า ราณีกำลังเป็นกระแสพูดกันปากต่อปาก จนหลายคนต้องหันมาเปิดจอทีวีรอดูบุพเพสันนิวาสกัน สำหรับเบลล่าเป็นนางเอกที่ได้เล่นละครแนวพีเรียดหลายครั้ง แต่ครั้งนี้เธอกลับมาได้อย่างสมศักดิ์ศรีเปรี้ยงที่สุด เพราะเจ้าตัวเล่นไม่ห่วงสวย จัดเต็มทุกอิริยาบถจนกลายเป็นภาพเลียนไปทั่วโซเชียลสอง แมท ภีรนีย์ กลบเสียงวิจารณ์ก่อนละครข้าบดินทร์ออนแอร์ซะอยู่หมัด สำหรับสาวแมท ภีรนีย์ นางเอกฝีมือดีอีกคนที่ไม่ขอฟังเสียงดราม่า ตั้งใจเล่นละครในบทแม่ลำดวน จนแฟนละครถึงกับอิน จนต้องตั้งกระทู้ว่าเหมือนไม่ได้ดูแมทลูกครึ่งฝรั่งเล่น แต่เหมือนกำลังดูตัวละครแม่ลำดวนในบทประพันธ์จริงๆสาม ใหม่ ดาวิกา เป็นแผลเก่าเวอร์ชั่นของหม่อมน้อย ที่พระนางเป็นลูกครึ่งทั้งคู่ แต่ทั้งหนุ่มนิวชยพล และไอเรียมที่รับบทโดยใหม่ ดาวิกา ก็เค้นอารมณ์ออกมา จนคนดูอินน้ำตาไหลไปกับจุดจบความรักที่ไม่สมหวังของทั้งคู่ได้ แถมเรื่องนี้ยังเป็นภาพยนตร์ที่ภาพสวยสมชื่อหม่อมน้อยอีกเรื่องสี่ ญาญ่ามารับบทพีเรียดในละครหนึ่งในซวง สาวญาญ่าต้องศึกษาทำการบ้านอย่างหนัก ต้องออกเสียงให้ชัดถ้อยชัดคำ สมเป็นหญิงไทย และเจ้าตัวก็ทำได้ดี จนหลายคนเอ็นดูกับความน่ารักของคุณปุ้มในเรื่องไหนจะน้ำเสียงหวานๆของสาวญาญ่าอีก เป็นใครได้ฟังก็ต้องเคลิ้ม ห้า แหม่ม คัทลียา เรียกว่าเป็นละครพีเรียดที่สมบูรณ์แบบทุกองค์ประกอบเลยก็ว่าได้ สำหรับเรือนมยุราที่ได้แหม่ม คัทลียามารับบทนกยูงจนแฟนละครออกปากชมว่าเป็นนางเอกที่สง่างามที่สุดในยุคนั้นเลยทีเดียว